ครับคุณผู้ชม เราซื้อมาก็นานมากแล้ว ไม่ใช่นานมากแล้วสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็หลายวันแล้วนะ หลายวันนะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาลงขายไว้ ซื้อไม่เคยทันเพราะว่าตังค์ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> คราวนี้ก็โอเค ไปเจอใน Shopee นะครับผม ราคาก็โอเคยังพอสู้ไหวอยู่อ่ะแต่เราจะมาแกะกล่องกันเลยก็แล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นเช่นไรบ้างเนี่ยฮะเป็นกล่องพลาสติกใส อ๋อ นี่เขาให้ฝาให้อะไรมาด้วยนะ อย่างกับกาสะปองอะนะฮะ แบบเอาไว้ปิดคุณเอาไว้ใส่ฝาครอบ ในนี้ก็ภายในกล่องก็มีฝาครอบ แล้วก็ ที่ปิดฝานี่พระเอกของเราคืออันนี้นี่ พระเอกของเราคือ ไนกี้นะครับผม ไนกี้คู่สีชมพูนะครับ เป็นขนาด 1/6 นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ผมชอบสีนี้ที่สุดละ เพราะว่าสีเนี้ย เขาสวยมากเลยนะ สีอื่นมันโอ้โห แม่เจ้าสวยจริงๆคุณผู้ชม นี่เขาให้อันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายยี่ห้อไหมใช่ไหม แบรนด์เนมอะไรเงี้ยเนาะ แบบเป็นป้ายเนี่ยเห็นไหม มัน เห็นปะ ซูมเหมือนใกล้ๆดิ เขาว่าไง โอ้โห มีแบบ เนี่ยเห็นนะ แจ๋วดีเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู กันก่อนนะ แม่เจ้าดูดิ โคตรสวยสมจริงเลย ผมจะซูมให้ดูกันใกล้ๆนะครับผม แม่เจ้านิวยอร์ก USA ด้วยคุณผู้ชม ด้วยความสงสัย อุ้ยสวย สวยมากเลย โคตรสวยเลยดูดิ จริงๆมันเป็นพื้นสีแดงนะ แต่ว่าเขาบอกว่าล็อตนี้มันมีแค่สีม่วง อ่ะโอเคไม่เป็นไร ขอแค่รองเท้ามันเป็นสีชมพูก็พอละ เชือกไม่เป็นสีขาวเป็นสีชมพูก็ไม่เป็นไรอีก จริงๆมันจะเป็นสีชมพูไงคุณ เอ้ยเป็นสีขาวไงเชือกเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นสีชมพูนะ ลูกค้าจะเอาไหมอ่ะโอเคมาถึงขั้นนี้แล้วผมก็เอาแล้วครับ นะฮะ อันนี้เป็นป้ายยี่ห้อ โอเคเดี๋ยวเราเอาเก็บใส่ในซองนะครับผม พูดมากไม่ชอบกดข้ามคลิปไปลูกนะ นะลูกนะ ไม่ต้องมาเที่ยวด่าเที่ยวทำเหมือนพวกขาดความอบอุ่นนะครับผม นี่ดูดิเห็นไหมสวยไหม ถอยซูมก่อน นี่ แป๊บหนึ่งนะชึบอ่ะเอากล่องวางไว้ก่อน ขยันปิวกันจริง ดูเชือกก่อน โอ้สวยว่ะ เฮ้ยสวยสวย สวยมากเลยคุณผู้ชม สองข้างนะเป็นรองเท้าที่โคตรสวยเลย พูดบ่อยๆพูดเยอะๆนะรำคาญก็ขอโทษด้วย เฮ้ยสวย ผมจะเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ดูกันยาวๆแล้วผม เป็นสิ่งที่ผมยัง ค้างคาใจอยู่นะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างภายในมันก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภายในมันก็ไอเนี้ยนะ มันมีเชือกข้างในเนาะ เขาก็ยัดแต่เราไม่ผูกนะแต่ร้อยก็ร้อยได้แต่ตรงเนี้ยรูอีกสองรูเราไม่ร้อยเราปล่อยเบอร์ไปเลย เพราะว่าเขาสวยอยู่แล้วไงครับ ข้างอันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาเดี๋ยวเราจะเอา คนสวยๆของเรามา นางแบบนะครับ นางแบบของเรามาใส่กันดูนะฮะว่ามันจะใส่ได้ไหมนะฮะ โอเคเราลองดูกัน นานี้ นานี่ เฮ้ยใส่ได้คุณผู้ชม เดี๋ยวเราถอดให้ดูใหม่นี่นะผมใช้ตีนแบนนะ นี่นะแล้วผมก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมใช้ตีนแบนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวซูมดีกว่าวะไอ้เหี้ยแม่งกูชอบออกเฟรม ผมแม่งชอบออกเฟรมอ่ะผมขอโทษด้วยแล้วกัน ขออภัยอ่ะโอเคมือใหญ่ ก็เนี่ยนะ โอเคอันนี้อ่ะข้างขวาเมื่อกี้ใส่ผิดด้านนะเราใช้ตีนแบนเนี่ยนะฮะ เป็นรุ่นของ เป็น body ของ เวลี่คูนะครับผม เวลี่คูก๊อปนะ ใส่เข้าไปฟึบ ใส่ได้ใส่ได้ลูก แม่เจ้าใส่ได้จริงๆด้วย โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยยืนเยี่ยวให้ลิงดูนะฮะ แล้วก็นี้ก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะมือมัน อ่ะ โอ้ยดู ยังมียี่ห้อไนกี้อีกนะเนี่ย ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ มียี่ห้อไนกี้ตรงนี้อีกด้วย เฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะดูดิ Sneaker เลย เฮ้ย เฮ้ย โอเคออกเฟรม เป็นรองเท้าที่แบบว่า ผู้ชายใส่ดีกว่านะผู้หญิงไม่ค่อยมันก็ได้แต่ว่าดูลองดู ก่อนนะแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวให้นางแบบเรา ทำไมมันยืนแล้วมันไม่ค่อยนั่นวะเดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไมมันยืนแล้วมันคุดคู้คุดคู้ผมเนี่ย อ้าวเว้ย เฮ้ย ทำไมมันติดคาอยู่อย่างเงี้ย แล้วนี่มันไม่ติดคาวะ นะฮะ อันนี้มัน อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวกันนะ ท่าแม่งเฟี้ยวดีว่ะ เดี๋ยวถอดมือถือก่อนแป๊บนึง เนี่ย ใส่กับ figure แล้วแม่งโคตรเฟี้ยวเลย ดิ เอ้ยแม่งเฟี้ยวว่ะ จริงๆใช้เท้าผู้ชายมาดีกว่านะเพราะว่า เท้าผู้หญิงมันจะแบบมันจะใหญ่มากเลยเหมือนแบบ รองเท้าเป้งเลยเห็นไหม ดิ เดี๋ยว <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ มันจะดูใหญ่ๆไปนะคุณผู้ชมนะ อ้าวนายไม่โฟกัสให้เราเลย ดูมันแบบนะเนี่ย มันก็จะใหญ่นะครับผม ใส่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าเราเอากางเกง เหมือนกับกางเกงวอร์มอ่ะนะตัวใหญ่ๆเป้งๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบไอ้นี่เลยไง มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นแบบ ฮิปฮอปอะฮะ เรา ล็อกมือถือก่อนนะ ชึบ เดี๋ยวเราลองมาโพสท่าเท่ๆก่อน เราจะมาลองโพสท่าเท่ๆกันดูนะปึ๊บ ก็ได้อยู่นะ เอานะเดี๋ยวเราลองดูนะ เราจะหลบโป๊หน่อย ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่หมายถึงว่านะ เดี๋ยวเราลองดูชึบ วางหมดอยู่ ผมว่าผมคิดผิดจริงๆที่เอา body มาใช้ เอาไม่ใช่ body เอาหัวมาใช้หัวมันเป็นแบบหัวมันเล็กเนาะ หัวมันไม่ค่อยสมกับสัดส่วนของตัวเลยป่ะเนาะ หัวแม่งเล็กมากเลยหน้าเขาเรียวหน้าเขาเล็กไง นางแบบอะเนาะ เดี๋ยวเราโพสท่า เท่ๆเฟี้ยวๆเกรียนๆกันดู นะครับ ไอ้ที่แม่งโคตรแย่งซีนเลยเดี๋ยวนะ ถุงอาหารแมวเนี่ย มันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองปึ๊บอย่างนี้ดู ได้อยู่เนาะ ไม่ได้แย่เลยนะมัน ซื้อมาจากไหนลองไปดูใน Shopee นะ พิมพ์ว่ารองเท้าไนกี้แหละแล้วก็ 1/6 แล้วคุณก็จะเจอ สิ่งที่คุณต้องการนะฮะ ผมก็เพียงพอละได้สีนี้ก็โคตรเฟี้ยวแล้ว เอามาให้กับสาวๆพวกนี้ได้ใส่กัน โอเคครับผมก็ ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะถ้าเรามีสเก็ตบอร์ดมันคงจะนะ มันคงจะแบบ มันจะเข้าเอามาจัดฉากถ่ายรูปเล่นสวยๆเฟี้ยวเลยโอเคครับขอบคุณทุกๆคนมากๆที่กดเข้ามาดูนะครับ ต้องไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย